สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พบกับ Invest เจ็ดแปดเก้า นะครับ วันนี้เราจะมาดูรายการของ Most Active Volume นะครับ Top ไฟว์ นะครับว่ามีตัวใดกันบ้างนะครับ เพื่อเก็งกำไรนะครับ ดูว่า นักทุนต่างให้ความสนใจในหุ้นตัวหนึ่งตัวใดตัวนั้น ใน Top ไฟว์ ใน ห้า ตัวนะครับ เราก็จะมาไล่เรียงดูว่าโอกาสที่ทำกำไรนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เซ็ตตอนนี้ก็ติดลบอยู่ ลบ แปดจุดสองห้า จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดสองห้า จุดนะครับ อันนี้ตอนนี้ก็คือช่วงเช้าก็ปิดไปเรียบร้อย ตลาดปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่แล้ว เอ็ม เอ ไอ ก็ยังคงบวกลบอยู่นะครับ ขออภัยนะครับ เอ็ม เอ ไอ ลบอยู่ สี่จุดแปดเก้า จุดนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบสองจุดศูนย์เจ็ด จุดนะครับ ราคา ทองคำนะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าจุดสี่แปด ออนต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็น้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ แปดสิบแปดจุดห้าศูนย์ นะครับ บาร์เรลต่อดอลลาร์นะครับ แล้วก็ Brent Spot ก็อยู่ที่ เก้าสิบสองจุดสองสอง บาร์เรลต่อดอลลาร์ ค่าเงินบาทก็ดูเหมือน sideway up ขึ้นมา อยู่ที่ สามสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง สตางค์ต่อ ดอลลาร์นะครับ เราจะไปดู most active volume กันนะครับ ดูว่านักทุนให้ความสนใจ มี volume มากที่สุดตัวใดนะครับ ในวันนี้นั้นครึ่งวันเช้ายังคงเป็นของ SIRI นะครับ SIRI ทำไมถึงราคายังคง sideway ขึ้นมานะครับ เราก็ต้องดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ผลการดำเนินงานนะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาก็ บวกอยู่ หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนก็บวกอยู่ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเพิ่ง sideway down ลงมาลบอยู่ สองจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของลบ สองจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี พี อี นะครับ ห้า เท่านะครับ มี yield อยู่ เจ็ดจุดสามสี่ นะครับ yield เยอะทีเดียว แล้วแต่ว่ามี อี พี เอส เพียง ศูนย์จุดหนึ่งเก้า อี พี เอส นี่ก็คือกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มีการปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ บาทนะครับสำหรับ SIRI นะครับ เราก็เข้าไปดูในกราฟนะครับ เพื่อยืนยันว่าจังหวะของเขาเป็นอย่างไรนะครับ เราก็ดูจังหวะนี้ก็จะเข้าใจได้ว่าจังหวะของ SIRI ก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ เพราะว่าการล่วงลงลงลงมาของราคานะครับ ก็เป็นไปตามจังหวะ life cycle ของราคานะครับ life cycle ของเขาก็คือเมื่อ สูงสุดนะครับ ปกติราคานี้เมื่อเขาอยู่สูงสุดของกรอบ กรอบ linear regression เนี่ยเขาก็จะกลับลงมาอยู่ต่ำสุดนะครับ ก็คือจะขึ้นลงจะขึ้นลงนะครับ เมื่อสูงสุดก็ลงมาต่ำสุดต่ำสุดก็ขึ้นไปสูงสุดสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด แล้วก็ต้องกลับขึ้นไปที่สูงสุด มันเป็นแบบนี้นะครับ คือการเรียงตัวของราคามันจะไม่เท่ากัน แต่ถ้าเกิดเราลาก ลากเส้นให้เป็นเส้นตรง เราก็จะเห็นจังหวะของการเคลื่อนที่ของราคา ซึ่งมันจะสลับขึ้นลงขึ้นลงทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในกรอบ linear regression สูงสุดต่ำสุดนะครับ การเคลื่อนที่ของราคานะครับอย่าลืมนะครับว่าราคากับเวลามันผกผันซึ่งกันและกันนะครับ เมื่อเวลาผกผันซึ่งกันและกัน การเดินทางของราคามันจะต้องมีกรอบระยะเวลาครับมีกรอบมีระยะเวลา เมื่อราคาเข้ามาเสร็จมันจะพุ่งขึ้นไปโดยอัตโนมัติแล้วจะลงมาโดยอัตโนมัติแล้วก็จะขึ้นไปโดยอัตโนมัติ เป็นการสลับฟันเฟืองป่าไป เป็น sine wave เป็น infinity ไปทางขวามือ เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ จากตัวนี้ท่านก็จะเห็นว่าราคาของเขานั้น เป็นอย่างไรนะครับเมื่อ เข้ามาในต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุดสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด ถ้าเรามองคาดการณ์ก็น่าจะเป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้น จังหวะนี้ของสิรินะครับ ก็พยายามที่จะพยุงตัวเองแล้วก็ รักษาตัวเองแล้วก็ให้ ให้เป็นไปเป็นให้เป็นให้เป็นตรงข้ามกับ ที่เขาแฉเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่จะต้องดื้อด้านนะครับ ดื้อยาแข็งยาแต่โดยความลักษณะเป็นจริงแล้ว มันเป็นไปตาม กฎของธรรมาภิบาลนะครับ ธรรมาภิบาลถ้าไม่มีธรรมาภิบาลแน่นอนว่าราคาก็จะต้อง ย่อลงไป แต่ถ้าทำมีธรรมาภิบาล ราคา ความน่าเชื่อถือมีสูง ก็ยิ่งจะทำกำไรต่อไปในอนาคตเพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ในช่วงที่ กำลังต่อสู้แล้วก็ต้องใช้ทุนเยอะแยะในการ อัด นะครับเข้ามาใน การ รักษาเนื้อรักษาตัวของสิริ วันนี้นั้นมีวอลุ่มเข้ามา ทยอยซื้อเข้ามาแต่เป็น วอลุ่มขายนะครับเพราะว่าเขาเป็น วอลุ่มสีแดงคือเป็นวอลุ่มขาย แม้ว่าวันนี้จะมีวอลุ่มเข้ามามากก็ตามแต่ส่วนใหญ่ดูเหมือนว่าจะขายนะครับ วันนี้ก็มี เก้าสิบสามจุดแปดหนึ่ง million นะครับแต่ส่วนใหญ่คือขาย แม้ว่าราคาจะบวกขึ้นไป บวกก็บวกไม่เยอะนะครับอยู่บวกขึ้นไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ หรือเสมอตัวอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง นะครับ ฉะนั้นแน่นอนว่า ในวันถัดไปพรุ่งนี้ราคาก็จะ sideway down ลงมาเช่นเดียวกัน ของ ราคาของเซ็ตนะครับเมื่อเซ็ตย่อตัว ถ้าตัวนี้ ดูแนวโน้มก็ราคาก็จะย่อตัวลงมาด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้เราก็มารอรับถ้าเกิดท่านจะทำกำไรนะครับ คือยังไงก็ตามนะครับ มันถ้าเราถามว่า SIRI เขายังจะมีโอกาส ทำงานต่อไปได้ตลอด หรือ มีชีวิตชีวา มีชีวิตมี life cycle ต่อไปได้ไหมใช่ไหม ก็ ท่านก็มองว่า SIRI นั้นก็จะต้อง ก็จะต้องมีโอกาสทำงานต่อไป เพราะฉะนั้น แน่นอนแต่ว่ามันอยู่ในท่ามกลางของความน่าเชื่อถือหรือเปล่า มีธรรมาภิบาลหรือเปล่า ราคาก็ต้องย่อลงมา เพราะฉะนั้น เราก็ต้องรอให้ SIRI เขาราคาสดิดเสด็จก็คือราคาเสด็จน้ำก็คือราคาที่มัน อยู่ตัวแล้วก็ พอที่จะทำกำไรขึ้นไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือว่า ถ้าเราวางแผนที่ดีก็คือ ก็รอให้จังหวะเขาย่อตัวลงมา จนเป็นที่น่าพอใจ ค่อยเข้าเข้าช้อน จะดีที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างเห็นได้จาก time frame week นะครับ time frame week ก็บอกว่า ราคายังคงจะ sideway ขึ้นไป แต่ว่า time frame week เริ่มมี parabolic S A R อยู่ด้านบน บ่งบอกว่าราคาจะต้อง sideway down ลงมา ตอนนี้ราคากำลังจะ sideway down ลงมา ราคาอาจจะลงมาที่ หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์สำหรับ SIRI นะครับ ของ time frame week อ่า ท่านจะเชื่อหรือเปล่านะครับ ก็ดูจาก เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ยังคง sideway ไปด้านข้าง อาร์ เอส ไอ เริ่ม sideway down volume เริ่มไม่เข้านะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า SIRI ก็ต้องรอรอจังหวะที่เขาลงมาต่ำที่สุดค่อยช้อน ค่อยเข้าซื้อในราคาที่เขาต่ำกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดท่านนักลงทุนลองพิจารณาดูดีๆนะครับ ก็ จะพินิจพิเคราะห์ได้ แต่ตอนนี้คือ ไม่มี volume ซื้อเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะ ทั้งเข้าทั้งออกเยอะ ก็คือ ไม่มี volume มีมี volume เข้ามามาก แต่ว่าไม่มีใครกล้า กล้าทุ่มนะครับ วันนี้ก็มี volume เข้ามา เก้าสิบสามจุดแปด million นะครับ แล้วก็มี value หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ M นะครับ million นะครับ สำหรับ SIRI จะเป็นเช่นนี้ ถัดมานะครับ ตัวที่ สอง ของมา most active volume นะครับ ที ที บี นะครับ ที ที บี ก็ เหมือนเหมือนกัน สไตล์คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า ที ที บี นั้นเขา เป็นหุ้นมาตรฐาน เป็นหุ้น ที เอ็ม บี หรือธนชาตนะครับ ที เอ็ม บี ธนชาตนะครับ ก็คือ สองแรงแข็งขันนะครับ ก็ สาม เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป หกจุดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป สองจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบไป ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี พี อี สิบ เท่านะครับ มี yield อยู่ สี่จุดสองหนึ่ง นะครับ แล้วก็มี อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะครับ คือถือว่า มีกำลัง กำไรสุทธิต่อหุ้นนั้นน้อยนะครับ โดยมี ดี พี เอส การปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า บาท ก็เป็นหุ้น แบงก์ขนาดเล็กนะครับ ราคาล่าสุดลบอยู่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง สตางค์นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งจุด เจ็ดสอง บาทนะครับสำหรับ ที ที บี นะครับ เข้าไปดูจังหวะของเขาเป็นอย่างไรนะครับ เขาย่อราคาลงมานะครับ จังหวะของเขาก็คือ ถ้าเราดูก็คือว่าจังหวะนั้นโอกาสที่จะ จากสูงสุดลงมาที่ต่ำสุดนะครับ แล้วก็มี parabolic ซาอยู่ด้านบน บ่งบอกว่าราคาจะต้อง sideway down ลงมาด้านล่าง ยืนยันด้วย อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี ชี้ลง เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ ชี้ลง เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าราคาก็ยังไม่หวือหวา ยังคงจะต้อง sideway ไปทางด้านข้าง หุ้นสองตัวที่เรากล่าวมานี้ก็ ต้องรอรับจะรอรอมันย่อลงมาแล้วก็รอรับนะครับ ถามว่า มันยังคงมีโอกาสที่จะ sideway แล้วก็ทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนได้อยู่ ยังทำกำไรได้อยู่นะครับ แต่ว่าต้องรอให้มันย่อลงมาที่จุดต่ำสุด แล้วมันยังคงเป็นบริษัทที่ยังคงทำกำไรได้ต่อไป แล้วก็พินิจพินิจพิจารณาจากจังหวะการเคลื่อนที่ของมัน มันก็เป็นไปตามปกติของมันคือเมื่อ มันลงมาต่ำสุดมันก็ต้องขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดก็ต้องลงมาต่ำสุด ต่ำสุดก็ต้องขึ้นไปสูงสุด มันก็เป็นวนวงจรเป็นวัฏจักรของชีวิตราคาของหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ คือมันเป็นจังหวะที่ค่อยๆเคลื่อนที่ขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็ค่อยๆยกโล ยกโลทำนิวไฮยกโลทำนิวไฮไปเรื่อยนะครับ ฉะนั้น ถ้าท่านเป็นนักลงทุนท่านก็แค่ใช้จังหวะให้ถูกต้องในการเข้า เก็งกำไรในจังหวะนี้นะครับ ฉะนั้น วันนี้ราคาไม่เข้า volume ออกนะครับ เพราะว่าเซ็ตย่อตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway ไปด้านข้าง อาร์ เอส ไอ ก็ sideway down ลงไป เพราะฉะนั้น ตัว ที ที บี เราก็รอมันย่อลงมาได้อีกนะครับ เราก็รอรับที่ประมาณสัก หนึ่งจุดหกแปดหกหก นะครับ ก็รอรับประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวที่สองของ most active volume นะครับ มาที่ตัวที่สาม XPG นะครับ XPG ไม่มี พี อี ไม่มี yield ไม่มีการปันผล ไม่มี อี พี เอส นะครับ แต่ว่าราคาก็ถือว่า ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นราคาประมาณ หนึ่งจุดหกศูนย์ บาทนะครับ วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์นะครับ ก็ไปดูว่าจังหวะของ XPG นั้น จะยังคง sideway ขึ้นไปนะครับ แม้ว่า จังหวะล่าสุดของเขานั้นมี parabolic SAR อยู่ด้านบน เมื่อไหร่ก็ตามที่มี parabolic SAR อยู่ด้านบน นั่นหมายความว่าราคามันจะต้องกดต่ำลงมา sideway ลงมานะครับ แต่ในจังหวะนี้นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้ก็เป็นที่น่าเข้าใจได้ว่าราคามันจะ sideway down ลงมา หลังจากที่ ลงต่ำสุดมันก็ขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดเสร็จมันไม่สามารถที่จะ sideway ไปด้านข้าง มันก็ sideway down ลงมา ทีนี้ ก็ ค่อยๆต่ำลงมา น่าจะชนเส้นสองร้อยวันกลับขึ้นไปได้ไหม XPG ก็เป็นจังหวะให้รอรับนะครับ ดูเหมือนว่าเป็นจังหวะที่รอรับ เพราะว่า SET down วันนี้ลบไป แปด จุดนะครับช่วงเช้านะครับ เช่นเดียวดูจาก volume นะครับ ก็จะเห็นว่า วันนี้มี volume ทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่จุดหกเจ็ด million ในช่วงเช้า เป็นการขายซะส่วนใหญ่ ดังนั้น MACD ยังคง sideway ไปด้านข้าง RSI sideway อยู่ใกล้ๆ overbought นะครับ ราคาสามารถที่จะ sideway down ลงมาได้อีกนะครับ เพราะว่า มีสัญลักษณ์ของ parabolic SAR อยู่ด้านบน จุดไข่ปลานั่นเอง ดังนั้น ราคาอาจจะค่อยๆต่ำลงกว่านี้ได้อีก ก็เรียนท่านนักลงทุนให้ทราบแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดท่านจะเห็นสมควรเป็นอย่างไรก็ลองพิจารณาดูนะครับ ตัวที่สี่นะครับ สบายนะครับ สบายวันนี้ก็ลบไป ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สตางค์ อยู่ที่ แปดจุดสี่ห้า บาท มาดูนะครับ Fundamental นะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาลบไป ยี่สิบหกจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาลบอ่าบวกขึ้นมานะครับ บวกขึ้นมาเป็น ยี่สิบจุด ยี่สิบสี่จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง เดือนที่ผ่านมาบวกไปไม่ใช่หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกไป สิบห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี พี อี สิบ เท่านะครับ มี พี อี ก็คือ สิบเอ็ด เท่าแล้วล่ะ เพราะว่า ทั้งหมดมันคือ สิบจุดเก้าเก้า นะครับ ขาดไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็จะเป็น สิบเอ็ด เท่านะครับ มี yield อยู่ หนึ่งจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี อี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสองศูนย์ สตางค์นะครับ คือมันคือกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับ แล้วก็มีการปันผล ดี พี เอส อยู่ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ก็ เป็นจังหวะราคาเข้าไปดูกราฟของเขานะครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับ ก็ ยกกระโดดขึ้นมานะครับ ท่าทางของสบายก็โอกาสที่จะ เปลี่ยนเทรนนะครับจาก trend ขา down ให้เป็น trend ขา sideway ขึ้นไปนะครับ ก็มีโอกาสสูงนะครับ เมื่อวานนี้มี มี volume อย่างหนาแน่นเข้ามานะครับ แต่ว่าวันนี้มี volume ขายซะส่วนใหญ่อยู่ที่ หกสิบจุดสองหก million นะครับ แต่ว่าตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway แล้วก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ ก็เป็นการชะลอตัวเนื่องจากว่าสบายนั้น อ้างอิงจาก SET SET วันนี้ย่อตัวลงมาสบายก็เลยย่อตัวลงมาตามเซ็ตนะครับ แต่ว่าดูอนาคตของสบายก็ยังน่าจะสดใสนะครับ มีโอกาสทำกำไรกลับต่อไปได้อีกนะครับ ก็กำลังจะกลับ เทรนในการเคลื่อนที่นะครับ ตอนนี้เทรนของเขาก็คือเป็นเทรนขาลงนะครับ เพื่อให้กลับเทรนเป็น sideway ด้านข้าง แล้วก็ sideway up ขึ้นไป จากนั้นราคาก็จะค่อยๆ sideway ด้านข้าง เคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ นั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าสบายนั้นโอกาสที่จะกลับฟื้นคืนขึ้นมา แล้วก็ดีดพุ่งกำไรขึ้นไปที่ สิบ บาท ก็มีโอกาสนะครับ ทุกท่าน แค่ ตั้งใจแล้วก็อดทนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความอดทนนะครับเราก็ รอผลการดำเนินงาน เอฟ สี่สิบห้า ออกมานะครับ ก็จะเห็นผลว่าโอกาสจะพุ่งทะยานและดีดกลับขึ้นไป มีสิทธิ์ทำกำไรได้ต่อไปนะครับ ถัดมาตัว top five ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับ คือ Air Asia นะครับ Asia A Aviation นะครับ หรือ เอ เอ วี นะครับ หรือ Air Asia สามเดือนที่ผ่านมาไม่มีไม่มีการทำกำไรขึ้นมาได้แต่อย่างใด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกกลับขึ้นมา ห้าจุดเจ็ดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ลบลงไปนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ บาท วันนี้ก็ลบลงไป ศูนย์จุดศูนย์สอง สตางค์นะครับ ไม่มี พี อี ไม่มี yield แต่ว่า กำไรสุทธิต่อหุ้นดันติดลบ ศูนย์จุดห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ตัวนี้ต้องดูที่ เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ต้องไปดูที่ เอฟ สี่สิบห้า ว่า ผลการดำเนินงานล่าสุดของเขาเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อจะบ่งบ่งบอกหรือยืนยัน แนวทางการทำกำไรต่อไปหรือการเก็งกำไรต่อไปในอนาคต ต้องดูนะครับว่า เขามีผลการดำเนินงานเป็นอย่างไรนะครับ ในไตรมาสล่าสุด นะครับสรุป เอฟ สี่สิบห้า ของเขานะครับ ต้องหาให้เจอนะครับ เอฟ สี่สิบห้า ภาษาไทยนะครับ เราก็ต้องดูงบภาษาไทย สรุป เอฟ สี่สิบห้า นะครับ ผลปรากฏว่าขาดทุน ลดน้อยลงนะครับ เดิมทีปี หกห้า นั้นขาดทุนอยู่ เจ็ด ล้านนะครับ ปี หกหก ขาดทุนลดน้อยลงนะครับ จาก เจ็ด ล้านเหลือ หกแสนห้าหมื่น โอ้โห ถือว่า ทำกำไรมาได้อย่างสวยงามนะครับ แต่ว่า ถ้าราคาจะพุ่งขึ้น น่าสนใจว่า เอ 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 วี นี่มีโอกาสที่ราคาพุ่งขึ้น ถ้า ไตรมาสที่สามทำกำไรมาได้ พลิกกลับมาทำกำไร นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็ถือว่ารอจังหวะซุ่มแล้วก็ รอช้อนนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะดูแล้วเขามีโอกาสที่จะเปลี่ยนเทรนนะครับ เปลี่ยนเทรน อย่างไรครับ ก็ถ้าเขาจะเปลี่ยนเทรนเขาก็ต้องยืนแล้วก็ sideway ขึ้นไป ยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ มีโอกาสนะครับ แล้วก็ใกล้ประกาศใกล้วันประกาศผลไตรมาสที่สาม ก็น่าจะเป็นกรกฎาคมหรือตุลานะครับ สามสิบ สามสิบ ตุลาก็อาจจะเป็นไปได้ ประกาศผลการดำเนินงานไตรมาสที่สาม ถ้า ประกาศผลออกมาแล้วมีโอกาสทำกำไร บวกขึ้นมาได้นะครับ ก็ เดิมทีเขาก็เป็นสายการบินนะครับ ก็โดนโควิดก็เลยขาดทุนกันไปยับเยิน ตอนนี้ก็ดีดกลับพื้นคืนขึ้นมา แล้วก็ ราคายังไม่ได้กำไร เพราะว่า ค่าน้ำมันมันก็ดันแพงขึ้นมาได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ โดน หลายสิ่งหลายอย่างกระทบเข้ามา เพราะฉะนั้นแต่ เขายังคงจะต้องดำเนินธุรกิจต่อไปครับ มีโอกาสทำกำไรต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นราคาจะดีดกลับขึ้นไป ก็ น่าจะไซด์เวย์ไปทางด้านข้างก่อน ตอนนี้ราคาอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ บาทนะครับ แต่ ถ้าเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคานั้นยืนอยู่เหนือเส้นสองร้อยวันเรียบร้อย ก็จะกำลังจะผลักดันราคาตัวเองขึ้นไปที่ linear regression สูงสุด เพราะนั้นเขาจะเปลี่ยนเทรนนะครับ พยายามกำลังจะยกเทรน เป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ น่าจะเป็น sideway up ขึ้นไป เห็นได้จาก volume ล่าสุดนะครับ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดสาม เป็น volume ซื้อเสียส่วนใหญ่ นะครับ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดสาม million นะครับ แล้วก็ของเมื่อวานนักทุนต่างประเทศก็มีเข้านะครับ แล้ว อาร์ เอส ไอ ก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway ด้านข้างนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ ยังคง sideway อยู่เส้น ห้าสิบ ห้าสิบหก จุดนะครับ เพราะนั้น เอ เอ วี ยังมีโอกาสทำกำไรต่อไปได้นะครับ ก็ภาวนา ให้ เอ เอ วี นั้น มีกำไรแล้วก็พลิกสถานการณ์กลับขึ้นไปนะครับ ยืนยันด้วย Time Frame Week ครับ ดู Time Frame Week ยืนยันก็เป็นจังหวะที่ทำกำไรได้เช่นกัน ก็จะ sideway ขึ้นไป แน่นอนนะครับ AAV จะค่อยๆทำกำไรขึ้นไปเพราะว่า Parabolic เอ เอส เอ อาร์ อยู่ด้านล่างของของ Time Frame Week แล้วราคาก็เลือกขาขึ้นนะครับ ก็จะค่อยๆ sideway ไปที่ สามบาท สอง สามบาทยี่สิบ สตางค์นะครับ หรือ สามบาทสามสิบ สตางค์ใน กรอบระยะเวลานะครับเดินทางไปอีก สาม เดือนข้างหน้านะครับ ก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่ สามจุดสามศูนย์ สตางค์นะครับสำหรับ AAV นะครับ ท่านทุนก็ลองพิจารณาดูแล้วก็ ลองดูว่าท่าน จะคิดเห็นหรือวางกลยุทธ์อย่างไรนะครับ ทุกอย่างต้องมีความอดทน แล้วก็ เชื่อมั่นมีความเชื่อมั่นนะครับ ในธุรกิจนะครับ ว่าดำเนินการ เอฟ สี่สิบห้า ได้กำไรนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน แล้วก็ อย่าลืมนะครับต้องกรุณากดแชร์ กดถูกใจกด กระดิ่ง แล้วก็กราบขอบคุณสำหรับท่านนักลงทุนที่กรุณา กดสมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อโดเนทเป็นกำลังใจให้กับ แอดมินกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ